สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัพวกเรา PKT
บพวกเราช่อง Channel นะครับ
Channel นะครับผมสวัสดีครับเอ้ยจิ้มตาอ๋อโอเคครับด้วยวันนี้เราไปไหนนะเพื่อน
น่าจะถือเบ็ดมาเนี่ยน่าจะไปทอดแห
เออดี
ทอดแหก็ต้องเอาน้ำมันมาด้วย
โอเค วันนี้เราจะไปหาวัตถุดิบ
ลองดูครับ
ไปล่าวัตถุดิบดีกว่าถ้าซื้อมันง่ายไปหน่อยโอเคไหมเพื่อนโอเค
ใช่ ลองดูครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาอะไรกันเดี๋ยวไปตามไปดูครับว่าเราจะไป
เราจะไปหาอะไรก่อนตอนนี้
ตอนนี้เราจะไปหาเหยื่อก่อน
หาเหยื่อ
ไป
หาเหยื่อ
ก็ต้องแต่งตัวหล่อๆไว้เลย
โอเคไปเพื่อนไป
หาเหยื่อ
หาเหยื่อกัน นี่
เอาไม่รัดตรงนี้เหรอ สูงมากเลย
ลงทางนู้นดีกว่าทางนู้นทางนู้นทางนู้นดีกว่า
เดี๋ยวหา
อ๋อตามกันดูครับ วันนี้นะครับก็สถานที่ก็ใกล้ๆบ้านนะครับวันนี้มาเยี่ยมบ้านน้องนะครับ มาปุ๊บก็ เนี่ยเราก็มาคิดแล้วจะมาหาอะไรเนาะหาวัตถุดิบกันเราหาล่า ปงล่าปลาอะไรก็ล่าไปแต่ตอนนี้ต้องไปหาเหยื่อใส่ก่อน นะครับแน่ๆมา นี่ฮะเอาละ
เฮ้ยระวังหน่อยนะเว้ย
เฮ้ยโดดลงเลย
เฮ้ยที่พัด ขาดีไม่ค่อยดีโอ้โห
โอ้ เดี๋ยวลงด้วยลงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โหดูครับไอ เรามาหาวัตถุดิบวันนี้ก็ค่อนข้างจะลำบากนิดหน่อยนะ
โอ้นี่เหรอแม่น้ำอเมซอนเหรอ
โอ้
ไอ้นี่ไอ้ลูกนี่กินได้ปะ
นี่ครับพวกแม่น้ำอะไรเนี่ย
เออว่ะ วันนี้เราเข้ามาใน วันนี้บากิวเข้ามาในป่า วันนี้ดูว่าพวกเราจะมาหาอะไรกันนะครับ โอ้ แม่สาวน้อย โอ้ไม่นะโอ้
220
ไป
โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาเหยื่อกันก่อนนะครับที่มาใส่เบ็ดนะครับ ไปกันเลยครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยตุ้ย
ไหนอะไรวะ
ไอ้ลูกอะไรนี่
ลูกว่า
โอ้ยลูกว่าไม่ดีนะพ่อแม่
เอา ไปหาวัตถุดิบก่อน
ไปดีกว่า
ไป
ไปเงียว
นี่ครับตอนนี้โขงกำลังหากินไส้เดือนอยู่นะครับ
โอ้ยมีต้นสตอด้วย
ตอน
ฮะ
ต้นสตอ
นี้เรากำลังหาเหยื่ออยู่นะครับลองดู ลองหาไส้เดือนดูครับ
ลองหาดูว่าได้ไหม ไม่เอาเสียมมากันเว้ย
เออเราลืม
ไปตุ้ยวิ่งไปเอา
มีไหมใครอยู่บ้านใครมีไหม
น่าจะมีอ่ะนี่ครับสถานที่ เป็นร่องนะครับร่องน้ำครับ
เอาข้าวไหมล่ะเอาข้าวเสียบไหม
โอ้โหข้าวเสียบได้ไงไม่เอาเอา นี่แหละ
ลองดูนะครับว่าวันนี้เราจะมาหาอะไรกัน
เจอไหม
ไม่เจอ
ไส้เดือนนะ
ถ้ามีก็
เต้ย
เฮ้ย
ลองหากันก่อน เดี๋ยวหา เหยื่อแป๊บนะครับโอ้โหปลานั่นไง นี่เราเจอปลาแต่ว่ามันตายแล้วหงายท้อง
เฮ้ยไทย เฮ้ย
อ้าวหายในหมดวะ
เฮ้ย กูว่าแม่งต้องมีคนมาช็อตว่ะ
เออน่าจะมีปลา
โอ้ยปลาตัวมันต้นเลย
โอเคครับเดี๋ยวหาเหยื่อกันก่อนนะครับ โอ้เราอยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับเนี่ย แต่ว่ามันก็จะมีร่องมือเขาเรียกร่องเหมืองร่องอะไรวะตุ้ย เขาเรียกว่าร่องอะไร
มันเป็นคลอง
เป็นคลองน้อยๆเนาะ
คลอง
เมื่อกี้เจอปลาเต็มเลยอะแต่ว่าเรากำลังหาเหยื่อไม่ได้เลย เนี่ย อุปสรรค หาเหยื่อไม่เจอ
ถ้ามีเหยื่อแจ่มเลยนะ
ใช่
มี
ไม่น่าจะมีว่ะ
โอ้ต้องหาโขมันจะมี บ้านห้องว่าขุยนะ
มันต้องมี
อีสานเรียกว่าอะไรนะขวย
หวย
โอ้ลูกคอกปลาลิมนั่นน่ะ
ปอลเลอร์ยังเต็มเลยอ่ะขอบปลาลิม
ลูกคอกมันน่ะ
ปลาลิมก็คือปลาช่อนเล็กนะครับปลาลิมแถวเหนือนะครับ แต่ว่าถ้าโซนบ้านผมเนี่ย โซนลำปางเขาจะเรียกว่าปลาลิม แต่โซนบ้านผมน่านนี่เขาจะเรียกว่าปลา จลินะครับ เนี่ยเราเจอไหม
อะไรวะนี่
โอ้
มันจะกัดเอา
เห็นไหมโค้งลองเดินไปสุดสิมันมีไอ้ปลาโดดไปโดดมา มันน่ามีอ่ะก็คือเราต้องหา ไอ้ตัวนี้ให้ได้หาเหยื่อนี่
หาเหยื่อให้ได้ก่อน
โอ้ใช่มันอยู่ตรงนั้นเต็มเลย นะครับขออนุญาตหาเหยื่อแป๊บนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับวันนี้เราก็มีเบ็ดอยู่ประมาณ10หลัง จะใส่ดูว่าเย็นนี้เราก็จะมาดูว่า จะได้ปลาไหมนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตหาเหยื่อแป๊บครับผม โอเคครับหาเหยื่อก่อนนะ
เดี๋ยว เราลองไปดูครับว่าไอ้ สองคนเขาไปทำอะไรกันนะครับแต่ตอนนี้คือ ผม ได้ปักไว้แล้วประมาณ3ที่เดี๋ยวให้ ปั๊บกับตุ้ยไปหาเหยื่อเดี๋ยวลองไปดูครับว่าทำอะไรกัน นี่ก็จะเป็นทางไปแอบดูดิครับมันทำอะไรกันวะ เฮ้ยอ้ออ้ออ้อ โอ้ย ได้รับบาดเจ็บ โอ้โหผมลื่นล้มนะครับดีนะไม่แขน ชิบหายเกือบแล้ว เฮ้ยทำอะไรวะ ลงไปดูดิ นี่ก็เป็นแม่น้ำ แถวบ้านครับ นี่แหละครับปักเบ็ด เดี๋ยวลองไปดูที่ผมปักไว้นะ เดี๋ยวให้สองคนเขาหาเหยื่อไปก่อน ไปดูเลย ก็บรรยากาศตามทุ่งนานะครับ บ้านๆ เดี๋ยวไปดูกันเลย ที่ผมปักไว้วันนี้ลงทุนไปหาซื้อเบ็ดเลย ฮะ เดี๋ยว ไปดูที่ผมปักไว้นะฮะ มีการเคลื่อนไหวแล้วมีการเคลื่อนไหวไหม ยังครับ เห็นไหมครับ นี่ที่ผมปักไว้เห็นไหม หนึ่งนะหนึ่งละ อยากหาวัตถุดิบที่เราหาเอง แล้วเอามาทำความรู้สึกมันจะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งนะครับถ้าเราหามาเองได้ อันนี้สองนะครับ สอง เหยื่อก็หาไม่ได้เลยเหยื่อก็ต้องมาหาเอง แต่ตะกี้ผมล้มไป ปั๊บปั๊บได้แล้วปั๊บได้แล้วได้แล้วได้แล้วปั๊บปั๊บปั๊บได้แล้วปั๊บเห็นไหม อุ้ยหลุดว่ะ
กูว่าแล้วมันคว้าอยู่ฮัน
เฮ้ยไม่รู้ได้เห็นไหมเห็นไหม เร็วเร็วช่วยหน่อย
เฮ้ยได้โอ้โห
โอ้โอ้โอ้ได้แล้วเฮ้ยได้แล้วเฮ้ยโอ้เป็นไงโอ้เอียได้แล้ว โอ้ยังไม่ทันเอียอะไรเลยไอสัตว์ ได้จริงๆ โอ้ยนี่ปักไปแค่ไอ้3 นาทีนะเนี่ยเพื่อน
เออมันไอ้นี่
เฮ้ย ของจริงว่ะ ไอ้เหี้ย
อย่าดราม่านะครับอย่าดราม่า
ไม่ไอ้คือจริงๆมันไม่ได้เวอร์หรือการอะไรดีใจนะครับเพราะว่า พวกผมก็ ลูกชาวไร่ชาวนาแต่ว่าวันนี้มันได้แล้วอ่ะ เฮ้ย ตอนแรก พวกผมกล่าวว่าจะ อะไรนะยำไข่ดาวใช่ไหมแต่วันนี้ผมไม่ได้ยำไข่ดาวแล้วเพื่อนเอ้ยโอเคเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกรอบนึงแค่นี้ก่อน
เอาละครับตอนนี้ก็ เริ่มจะค่ำแล้วนะครับก็เราก็หาเหยื่อไม่ค่อยได้เนาะ
โอเค
เดี๋ยวต้องไปหาเหยื่อใหม่
ใช่ครับเดี๋ยวต้องหาเหยื่อเพิ่มครับตอนนี้
แต่พวกนี้ก็เดี๋ยวลองเสียบไปดูก่อน
ใช่ ครับตอนนี้เราก็ เสียบไว้อยู่ประมาณกี่หลัง
แปดหลัง
8 หลังเนาะ
แปดหลังครับ
8 หลังนะครับก็
ได้มาแล้วตัวหนึ่ง
เดี๋ยวช่วงหัวค่ำเราก็จะมาดูกันอีกทีว่า
ใช่
มันจะได้กันไหมแต่ว่าเมื่อกี้ฟุกได้มาแล้ว1ตัวนะครับ
เดี๋ยวค่อยไปคิดว่าเอาอะไรใส่อีก
ได้หนึ่งตัวโอเคครับเดี๋ยวค่อยไปดู
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนดึกอีกทีเนาะตอนมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ
ว่าจะได้หรือไม่ได้
เดี๋ยวว่าจะได้ไม่ได้ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปนั่งรออยู่ที่บ้านน้องมันก่อนนะครับ
แต่ที่ได้คือได้เหยื่อตอนนี้
ก็มีตรงนี้คันหนึ่งนะครับก็คือ ก็ใส่เนี่ยใส่ไปใส่ไปเนี่ยเผื่อฟุกได้อีก นะครับ แต่มันฟุกได้แล้วตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินไปบ้านน้องนะอยู่ตรงนู้นนู่นนู่นนะครับ เนี่ยบรรยากาศกำลังจะค่ำนะครับ แล้วก็เอาอะไรนะแม่เป้งบอก แม่ เป้งมดแดง โอ้
โอ้ยสี่รอบแล้ววันนี้
โขงตกนะครับแต่ว่าถ่ายโขงไม่ทัน
หาอะไรได้ก็เดี๋ยวตอนนี้
ใช่ หาอะไรก็เสียบตรงนี้ใช่ไหมที่เราได้เมื่อกี้
แต่เหี่ยวมาตรงนี้นะ
เสียบให้มันจมหน่อยสิครับ
มันมีแม่เป้งไหมนั่น
ไม่มีแล้วหมดแล้วนั่น
เอา
เห็นไหมเราต้องเสียบให้มันต่ำลงก่อนแล้วถ้าเสียบให้มันตัวนี้นะครับ ไปครับเราจะไปพักกันก่อนนะครับ
นี่ไง
โอเคครับไปเจอกันที่บ้านเลย อ๋อนี่ครับ โอ้ทางขึ้นก็แบบสูงมากเลย
ไอ้ กุ้งตัวน้อยเขามีขายไหมอยู่ที่นี่
กุ้งน้อยเหรอ
กูก็เด็ดเลย
แต่หนอนอ่ะ
ดูหนอนมันกินดี
หนอนมันกินดีอยู่
หนอนน้ำก็ได้นะหนอนน้ำ
แต่ว่าเรามองไม่มันไม่เจออ่ะ นี่ไอ้แม้เรามาหาช้าเนี่ย แต่วันนี้ก็ถือว่าสำเร็จเนาะ
เอาถังมา
ตอนดึกก็จะมาดูอีกทีหนึ่ง เผื่อมันฟุกได้อีกสักตัวหนึ่ง เพราะเรามีเบ็ดแค่10 หลังเองนะครับ หางขึ้นบ้านนะครับ เหมือนขโมยเอา <laughs> ไป นะครับไปแล้วครับคืนละตุยไปละ
เอาถังมา
นี่ อ่ะ
โอ้ยจริงแบบเต็มมือเลยอ่ะไทย
ผม เอามือบังทำไมครับ
เฮ้ยขึ้นปั๊บ โอเคเดี๋ยวค่อยไปดูกันตอนเย็นเลย
นี่ครับ ครับผม นี่ครับคือปลาตัวแรกที่เราได้นะครับตัวมันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับก็ ข้อแขน นะฮะเนี่ย นี่ครับ ผมก็จะมาลุ้นกันอีกทีนะว่าตอนดึกๆเนี่ย เราไปดูดิว่ามันจะได้อีกไหมนะครับ
เห็นเต็มตาเลยไหมแบบโอ้โหเบ็ดแม่งงอ
เนี่ยคนที่ดึงมาครับเป็นไงบ้างเจอแล้ว
สุดยอดเลย
ล้มหลายรอบนะครับคนนี้นะครับ
5 รอบครับวันนี้
<laughs> แต่ว่าเราถ่ายไม่ทันนะตอนล้ม
อาบเลย
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอตอนดึกอีกทีนะครับ ไปกันเลย เอาละครับตอนนี้ก็ถึงเวลาดึกแล้วที่เราต้องไปดูเบ็ดที่เราปักไว้นะครับ
ครับผมเดี๋ยวไปเลย
เผื่อมันจะได้ฟุกอีกตัว2ตัวนะครับก็ไปเราก็ไปดูกันเลยว่าเราจะได้อีกไหมนะฮะ
ไปเลยครับ
โอ้โอ้โอ้เกือบแล้วครับตอนนี้ก็มืดมากเลย นี่ครับ ตุ้ยถ่ายนี่ฮะ แต่ เนี่ย ก็มืดมากเลยฮะเนี่ยโขงนำหน้าอยู่แต่ไม่รู้ว่า มันจะออกมายังไงเนาะ
ครับครับครับ ครับเดี๋ยวน้องโทรกลับเดี๋ยวน้องถึงบ้านเดี๋ยวโทรกลับนะ
เนี่ย
ครับครับ
ระวังนะโหง เหยียบใส่ ต้องดูข้างล่างด้วยเพราะระวังนะครับดึกๆเราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเนาะ
มีดิน
ใช่ตัวนี้มีดินนี่ นะฮะ
อย่าไปเหยียบมันเขานะ
อย่าไปเหยียบมัน
ยาเอาแล้วเหรอ
นะครับ
อย่าไว้ในรถแล้วสิ
เอาซื้อยาให้ไอให้ลูกกินบอก
อืม
โอ้นี่มืดมากนะครับตอนนี้ เนี่ยเราก็มาถึง จุดไหนจุดแรกอยู่ไหน
จุดแรกอยู่นู่นเดี๋ยวไปดูนี่กัน
ดูจุดนี้ก่อนจุดแรกอยู่นี่ไหมอ่ะ
มีไหม
เอาคันเบ็ดหาย
เอ้า
นั่นไงคันเบ็ด
มีไหม
ตุ้ยไปจับดู
ไม่มี
ไม่มีนะครับตัวแรก
เดี๋ยวค่อยหาอีกครับไหม
แล้วเราไปดูอีกหนึ่งละ โอ้ยเกือบล้ม เกือบล้มนะครับนี่ มันมืดมากเลยครับ โอ้อันตรายนะครับต้องค่อยๆเดิน ตรงนี้มีไหมเอ่ย มันมีอยู่ ตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ครับก็ดูเรื่อยๆเผื่อฟุก ว่ามันจะ
ไม่แต่พรุ่งนี้ต้องไปหาเหยื่อดีๆมาใส่เบ็ด
ตัวนี้ไม่มี
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะถ่ายอีกใหม่กันใหม่ครับแก้มือเพราะว่า
ตัวนี้มีอยู่แล้วนี่
ตัวนี้ไม่มี มาแก้มือว่าเพราะเหยื่อเราไม่พร้อมวันนี้นะฮะ
มันต่อมา
ใช่
เราคิดออกปุ๊บเราก็ซื้อเบ็ดมาเลยก็หาเหยื่อนึกว่าจะหาง่าย มันก็ไม่ได้นะครับ บางทีมันโดนกินมันจะนิ่งอยู่นะ
นิ่งเกิน
โอ้ก็ ยังไม่มีวี่แววของตัวปลาเลย เหยื่อออกจะหมดเลย น่าจะ ครับ เอามีไหม
ไม่ได้ส่ง
คิดว่า น่าจะได้ตัวเดียวหรือไม่นะฮะ
ยัง
สูงๆหน่อย ไม่ได้ครับเพราะว่าเหยื่อเราใช้แม่เป้งนะครับ ไอ้แม่ของมดแดง ตัวใหญ่ๆน่าจะไม่ ตัวที่เราใส่ปุ๊บกินปั๊บมันเป็นหนอนนะครับเป็นตัวหนอนเพราะว่า พวกหนอนนี่ปลามันชอบกิน
เหยื่อมันหมดยัง
เหยื่อหมดเลย
เหยื่อหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไว้เนี่ย
เราค่อยมา ถอด หมดหรือยังวะ
คันนี้ ไม่มีเนาะ เห็นแล้ว
ตุ้ย ไหนอีกคันหนึ่ง
นู่นอยู่นู่น
โอ้น่าเหลืออีกแค่คันสองคันนะฮะ
เห็นปะ
ใช่ไหมตุ้ย
ไม่เสียบอยู่นะ
ไหน
เสียบตรงไหน
เอามันจะสุดแล้วป่ะเนี่ย
นู่นมีสุดตรงนั้นอีก
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
อ๋อโอเคครับก็
เดี๋ยวค่อยเสียบตรงนี้นี่มีไหม
น่าจะไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะฟุก ตอนช่วงหัวค่ำนะครับแต่ว่าเพราะว่า
ได้เสียบอยู่เลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาแก้มือกันใหม่นะครับเราก็จะเตรียมเหยื่อมาอย่างดีเลยนะฮะ
โอ้ดึงไง
อ้าวตุ้ยตก <laughs> เกือบตกน้ำนะครับตุ้ย สรุปแล้วไม่ได้สักตัวครับได้ตัวเดียวตอนนั้น
ไหน
นะครับ ฮะเหลืออีกสองเหรอ
แต่เหยื่อมันก็ไม่มี
เราไม่มีเหยื่อไง อะไรเหมือนขยับอยู่ไม่มีเหมือนเดิม มืดมากเลยครับเพราะว่าไฟเราก็ไม่มีเราใช้ไฟโทรศัพท์ วันนี้ก็ไม่ได้พร้อมสักอย่างเลย ขนาดไม่พร้อมเราก็จะได้ตัวหนึ่งครับเพราะว่าเบ็ดคันเบ็ดเรามีแค่10หลังแต่ว่าตอนนี้เราปักแค่8หลังนะครับ แต่ก็ได้นะฮะตัวเดียว พรุ่งนี้ก็จะมาแก้มือใหม่ มืดมืดนะครับ ก็ดู
ผมจะเอาไป
ทางเท้าด้วย
ห่อเอาไป ห่อไอ้นั่นอยู่บ้านเลย
เอาครับตอนนี้ไม่ได้ครับเราก็เดินทางกลับนะครับตัวเบ็ดเราก็ยังไม่ออกมาเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมา
พรุ่งนี้
อุ้ยหมาเห่านะพรุ่งนี้เราก็จะมาแก้มือใหม่นะครับแต่ว่าเราก็จะเอาเหยื่อ เตรียมเหยื่อมานะครับ นะฮะ โอ้โห มันมืดนะเนี่ยบ้านนะบ้านก็อยู่นี่เนาะ โอ้โหจะล้ม อุ้ยจะล้มแล้ว
Everyday ผ่านมาสักเพียง
ไอ้ไทยขอเสียบหน่อยดิไทย
นี่ ตุ้ย
ไม่เสียในหม้อน
ปีคลิปนะครับก็นะครับ ภารกิจเราก็เสร็จแล้ววันนี้นะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปหาเหยื่อดีๆมาใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจังว่าเบิ่งกันครับว่า
อ๋อครับผม ครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็ไม่ได้แค่ตัวเดียวนะครับสรุปแล้วนะครับก็ได้ตรงตอนที่เราใส่ครั้งแรกนะครับ ก็ภารกิจของเราวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราจะทำการแก้มืออีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวให้ รอติดตามดูนะครับว่าเราจะได้ ปลาหรือไม่ได้นะครับเพราะว่าเราจะเตรียมเหยื่อไว้ให้พร้อมนะครับ คลิปนี้ก็ขอปิด แค่นี้นะครับก็ ก็อยากให้ทุกคนครับให้กำลังกดไลค์เพื่อให้กำลังใจนะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดนะครับคลิปของเรานะครับ ก็ยังไงก็ขอฝาก PKT Channel ด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ